สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆท่านที่เคารพรัก นี่กะมาเข้าป่านาเจ้าของคือเก่าเด้อค่ะ ว่าสิหมานบ่หมานไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะสาวหม่องกะได้เปิดเพจได้ปีหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเฟซบุ๊กแฟนเพจสาวหม่องแหน่เด้อค่ะ สาวหม่อง Channel เนาะค่ะ ก็ฝากแฟนเพจนำแหน่เด้อพี่น้อง เฟซบุ๊กแฟนเพจค่ะ ค่ะ คลิปนี้กะมาช่วงเช้าๆค่ะ 6 โมงกว่าๆ กะสิมาเลาะเบิ่งเห็ดอยู่นาเจ้าของ เบิ่งว่าสิได้แกงบ่ค่ะ ปะ ไปลุ้นไปชมนำกันเลยค่ะ นี่ดอกแรกแหกหมาน ขาวจุนพูนเลยค่ะ เห็ดแป้ง นี่ ช่วงนี้เกิดเห็ดแป้งเด้อค่ะ เห็ดแป้ง เห็ดอื่นบ่ทันได้นั่นปานใด ไป ดอกแรกแหกหมาน ไปใส่กะต่า กะต่าหน่อยค่ะ ไป นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดข้าวจี่ นี่ เห็ดข้าวจี่ อุ้ย บานสะพรั่งเลยค่ะ เห็ดข้าวจี่เป็นเห็ดที่กินได้เด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเมาเด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดข้าวจี่ ด้านเทิงนี่เพิ่นจะคือข้าวจี่ข้าวไหม้จั่งซี้นะคะ วันนี้จะพามาเบิ่ง มันตระกูลเดียวกันกับเห็ดขี้เถ้าเด้อค่ะ <coughs> นี่ โอ้ เป็นหวัดเป็นไข้แล้วพี่น้อง อันนี้ นี่ค่ะ เบิ่งสังเกต บางคนว่าเห็ดต่อขากินบ่ได้ บ่แม่นเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ต่อขา เพิ่นสิเป็นอันคล้ายๆคือเห็ดระโงกค่ะ แต่เห็ดระโงกมันก็ยังมีใยแบบนี้ค่ะ แต่บ่แม่นต่อขาเด้อค่ะ เพิ่นต่อขาหลอก นี่ค่ะ เฮาปัดออก เฮาปัดออกแบบนี้ เพิ่นก็บ่แม่นฮอยต่อขาเด้อค่ะ ถ้าเห็ดเมานี่ มันจะเป็นฮอยต่อขา เป็นบางๆ เป็นชัดเจนเลยเด้อค่ะนี่ อันนี้เห็ดข้าวจี่เด้อค่ะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดระโงก เห็ดขี้เถ้าเด้อค่ะ แฮ่งแต่ว่าเพิ่นบ่มีปอกคือเห็ดระโงกแค่นั้นละพี่น้อง นี่ค่ะ กินได้ค่ะ แซ่บหวาน ความแซ่บนี่บ่แพ้เห็ดขี้เถ้าเลยค่ะ ตระกูลเดียวกันค่ะ เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่า อุ้ย สาวหม่องเก็บเห็ดเมาอีก บ่แม่นเด้อค่ะ แต่พี่น้องถ้าบ่มั่นใจก็อย่าไปเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเห็ดแต่ละพื้นที่บ่คือกัน นี่ เพิ่นต่อขาหลอกค่ะนี่ แต่เห็ดระโงกก็ยังมีปอกค่ะ นี่ อันนี้ก็ต่อขาหลอกคือกันพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องก็เคยกินเด้อค่ะ ถ้าบ่มั่นใจอย่าไปเก็บเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดข้าวจี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดขี้เถ้าเด้อค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เคลียร์ลม โอ้ แมงบงกือกินค่ะคุณนะ เห็ดน้ำหมาก นี่ค่ะ เห็ดข้าวจี่ดอกน้อย ดอกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ดอกน้อยๆค่ะ เป็นคือเห็ดข้าวปวก เห็ดข้าวตอกแตก นี่ค่ะ ปกไว้คืนกัน ฝนบ่ตกค่ะมื้อวาน ไป เอาเห็ดแป้งก่อน มีจักดอก เคลียร์เบิ่ง เคลียร์ดีๆเด้อ แถวนี้เกิดเห็ดแป้งคือกัน นี่ มีดอกหนึ่งนี่ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นเกิดบ่อยค่ะนี่ โอ้ โอ้ นี่สองดอกค่ะ เกิดคู่กัน โอ้ บงกือ ญาติบงกือกันเด้อ ปกไว้คืนค่ะ บ่หันเคลียร์ลมค่ะพี่น้อง เกิดคู่กันจั่งซี้ค่ะ เคลียร์ใบไม้ออก เห็ดเพิ่นลมค่ะ นี่ ปกไว้คืนค่ะ ค่ะ จูมเห็ดน้ำหมาก มาเลาะเบิ่งเห็ดเฟียงน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ว่างั้นอยู่ในป่าอยู่ค่ะ วันนี้มาเลาะเอาเห็ดเฟียง อึ๊บ โอ้ย เพิ่นบานแล้ว แต่ก็ได้อยู่ค่ะนี่ เห็ดเฟียงเกิดเองนะคะ นี่ ดอกบานใหม่ๆค่ะ ให้เพิ่นบ่มเสียใหม่ก่อน เราจะได้เก็บกินอีก ไป เบิ่งหันอยู่ในป่าพุ้นอยู่เด้อค่ะพุ้นน่ะ บัดนี้ออกมาเบิ่งกับเฟียงซื่อๆพี่น้อง เพราะว่าเคยได้เห็ดเฟียงค่ะ ก็ได้อีหลี ต้องเคลียร์เซาะเบิ่งค่ะ ย้านแมงบงกือ นี่เพิ่นเคยเกิดอยู่นี่ค่ะ เกิดข้างๆ ต่ำๆก็มี สูงๆก็มี แต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่ตก บ่เกิด กำลังบ่มเสียอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกจูม ดอกจูมมาออกอยู่ข้างนอกๆเลยค่ะ อึบ เดี๋ยวหมุนเอา เสือเพิ่นมาไกลคัก โอ้ย ดึงยากนะพี่น้อง เพิ่นอยู่ในขี้ดิน ได้สามจูมค่ะ นี่ จูไว้ ปกไว้คือเก่าค่ะ ให้เพิ่นออกอีก เฟียงมานั่นใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะว่าให้เพิ่นบังฮ่มแหน่จักหน่อย ให้เพิ่นดอกใหญ่ ถ้าแสงแดดส่องเพิ่นดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะ บังไว้นี่ละค่ะ นี่ค่ะ มาเข้าป่าแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดอยู่กับเหง้าหญ้าคา ฮอยตัดหญ้าคาค่ะ นี่ค่ะ แนมมาสอดใบไม้เห็นแดงเป่งเลย เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากน้อย อ๋อ ดอกหนึ่งค่ะ อ๋อ แห้งแล้วค่ะ เริ่มแห้งแล้ว มื้อวานนี้สาวหม่องบ่ได้ย่างมาแถวนี้ ฝนบ่ตกใส่เพิ่นนำละค่ะ นี่ ดอกแห้งน้อยหนึ่ง แต่ว่าค่ะ ยังได้อยู่ค่ะ อยากให้ฝนตกแฮงๆ ก็บ่ตก พอได้มีน้ำแช่เข้าเนี่ยพี่น้อง ทางบ้านสาวหม่องแล้งเด้อค่ะ แล้งแล้ง บ่มีน้ำแช่ในไฮ่นาเลยค่ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ดอกแดงเป้งเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นเห็ดน้ำหมากซะส่วนหลาย เห็ดขาวๆ ขึ้นมากับขี้เลื่อย โอ้ย บ่ได้ค่ะ เห็ดอีหยังพี่น้อง เป็นใบไม้ตูนๆ โอ้ เห็ดข่าค่ะ นี่ เห็ดข่า เป็นน้ำนมออกเด้อค่ะ นี่ แกงแซ่บอยู่เด้อค่ะ แต่มีรสชาติเผ็ด ถ้าแกงแต่มันต่างหาก นี่ค่ะ เห็ดที่ได้หว่างหั้นนะพี่น้อง กะพอได้แกงค่ะ มานาเจ้าของแกงหน่อย จักเอาเจาะหนึ่งกินเวลาหนึ่งค่ะ นี่ เห็ดรวม กะเห็ดบ่หลากหลายปานใดดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เห็ดอันอื่นมันบ่ทันได้เกิดค่ะ เกิดแต่เห็ดหน้าขาวกับเห็ดหน้าแดง กับเห็ดเฟียง เห็ดข้าวจี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ โอ้ย เว้ากะเป็นเจ็บคอเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกดอกค่ะ ป่ากะมันบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ก็พอได้เก็บกิน ประมาณเนื้อที่ไร่นิดๆนี่ละค่ะ แต่ว่าสาวหม่องปลูกเสริมไปทางพุ้นอยู่อีกงานหนึ่ง ก็พอได้เป็นป่าต้นยางค่ะ กะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ